สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะ เป็นแม่ค้ามาตั้งแต่เด็ก ด้วยอายุมากขึ้น ฝ้ากระและริ้วรอยเริ่มชัดเจนมากขึ้น เลยลองสั่งครีมจากเน็ตมาใช้ ทั้งถูกทั้งแพง หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็ยังไม่เห็นผล จนมาเจอ HYA เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ริ้วรอยเริ่มลดน้อยลง ฝ้ากระเริ่มจางลง ประหลาดใจค่ะ แค่เซรั่มขวดเดียวทำให้ผิวหน้าเราดีได้ขนาดนี้ ผิวหน้าเต่งตึง หน้าเด้ง หน้าดูชุ่มฉ่ำ ริ้วรอยที่เห็นชัดขึ้น ตอนนี้แทบมองไม่เห็นแล้วค่ะ